เมื่อวานนั้นจ่ายแล้วเนาะ เท่าไหร่สี่สิบป่ะพี่ สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับปุ้มจากช่องตามใจเธอนะคะทุกคนค่ะทุกคนคะวันนี้ปุ้มมีอะไรสนุกสนุกมาให้ทุกคนดูนะคะวันนี้นะคะปุ้มจะไม่แกล้งคนในบ้านนะคะแต่ว่าจะแกล้งคนนอกบ้านนะคะทุกคน เบื่อแล้วแกล้งคนในบ้านเดี๋ยวเอาคนนอกบ้านบ้างก็ไม่รู้แหละว่าจะสำเร็จไหมนะคือบ้านปุ้มอะอยู่ติดกับข้าวร้านข้าวมันไก่ใช่ไหมแล้วก็ร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วทุกทุกวันเนี่ยเขาจะมีรถน้ำแข็งมาส่งทุกวันเออแล้วทีนี้ปุ้มก็เลยคิดแผนการได้ว่าคือเขาส่งข้างๆบ้านอะแล้วบ้านปุ้มก็สั่งน้ำแข็งด้วยเหมือนกันก็คือสั่งให้เขาเอามาเทด้วยทุกวันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเราก็เลยคิดว่าเราจะแกล้งคนส่งน้ำแข็ง <laughs> ก็ไม่รู้ว่ามันจะสำเร็จไหมนะก็คืออะปุ้มอาจจะแกล้งแบบว่าผ้าหลุด ต่อหน้าคนส่งน้ำแข็งนะทุกคนดูดิว่าเขาจะมีอากัปกิริยายังไงบ้างนะคะสมมติว่าแบบเฮ้ยนุ่งกระโจมอกออกไปอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีผ้าหลุดขึ้นมาอย่างเงี้ยเฮ้ย มันจะเป็นยังไงอะทุกคน ไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวให้ทุกคนไปดูกันเอาเองนะคะในคลิปว่าเขาจะมีสีหน้าท่าทางยังไงบ้างแต่ว่าผ้าหลุดเนี่ยคือปุ้มจะใส่เกาะอกนะคะแล้วก็ ใส่กางเกงขาสั้นข้างใน คือไม่ได้โป๊นะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเอาผ้าขนหนูมากระโจมอกออกไปนะคะก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงแต่ก่อนไปชมคลิปนะคะวันนี้ปุ้มมีเกมมาแนะนำทุกคนนะคะชื่อว่าเกม Sweet Bonanza นะคะเกมนี้เนี่ยภาพสวยเล่นง่ายถอนได้ชัวร์แล้วก็ไม่มีขั้นต่ำด้วยนะคะที่ ไลน์ แอด แอท แปดแปดแปด ยู พี เอส นะคะไม่มีโกง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะมีแอดมินคอยบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ว่าคุณจะติดปัญหาด้านไหนคืออยากสอบถามเรื่องอะไรก็คือสามารถสอบถามได้เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะที่นี่เขาเล่นได้จริงๆก็เลยอยากจะมาแนะนำทุกคนค่ะใครที่สนใจนะคะอยากแอดไลน์ไปเล่นก็แอดไปที่ แอท แปดแปดแปด ยู พี เอส มีแอดนำหน้าด้วยนะคะทุกคนนอกจากนี้นะคะที่นี่เนี่ยเขายังรวบรวมเกมทุกค่ายดังนะคะที่แตกง่ายแตกจริงไว้มากกว่า ห้าพัน เกมเลยค่ะไปร่วมสนุกกันได้ที่ แอท แปดแปดแปด ยู พี เอส นะคะแล้วก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่องตามใจเธอนะคะเพราะว่าตอนนี้เขามีโปรโมชั่นฝากห้าร้อยแถมฟรีอีกหนึ่งร้อยบาทนะคะรีบๆไปสมัครนะคะก่อนที่จะหมดสิทธิ์ ไปชมคลิปกันเลยค่ะ จ้าจ้า อ่า เมื่อวานนั้นจ่ายแล้วเนาะ เท่าไหร่เนี่ยสี่สิบครับพี่